แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร
โอ้โห ตั้ง10 บาทเลยเหรอคะ
ฉันก็อยากเห็นปี มีอะไรดีๆทานสักมื้อหนึ่ง ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนหรอก ถือซะว่าเป็นน้ำใจจากฉันกันแล้วกัน จะได้ไปซื้อข้าวซื้อยาให้ยายด้วยไง
เจ้าชาย คุณพระเจ้าขา ปีรู้แล้วค่ะว่าเจ้าชายใจดีในนิทานมีจริงๆ เจ้าชายคนนั้นมีชื่อว่ามนไทยค่ะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองคุณมน ขอให้คุณมนนอนหลับฝันดีนะคะ ยาย ยายจ๋า ยาย
ปีมันมาพอดีเลยนะ
ยายจ๋า
อ๋อ เออมาแล้วดีจะได้ไม่เสียเวลา หรือเก็บกระเป๋าลือน่ะขึ้นรถอัวเลยแล้วจะได้กลับบ้านกันทันทีไปเรา
เฮ้เดี๋ยวก่อน
ฮะ
บ้านปีอยู่ที่นี่นะ จะให้ปีไปไหน
อ้าวเอาหมวยหรือไม่รู้อ่ะยายลือยกเลื่อยกับอัวแล้ว
ยาย ยาย ยายยกปีให้คนอื่นน่ะ ยายไม่รักปีแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ็งนี่มันเพ้อเจ้อ ข้าไม่ใช่ยายแท้ๆเองซะหน่อย แม่เองอ่ะเขาจ้างข้าเลี้ยงแล้วเงินทองก็ไม่เคยให้ข้าสักบาทหนึ่งแถมยังมาชิงตายซะอีก แล้วก็ทิ้งเองไว้ข้าเลี้ยง8 ปีที่แบกกันว่ามันบาทเนี่ย มันมากเกินไปแล้วโว้ย
ยาย ยาย
อ่ะ เอาไป ไปอยู่เขาเลยไป
ไม่อะปีไม่ไปอะ
ไปสิเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่นะ
ไม่เอาอะ
เอาไป ไปได้แล้ว
ปีไม่ไป
อัวบอกกับยายลือแล้วว่าอัวจะเลี้ยงดูลืออย่างดีจะให้ลือเรียนหนังสือด้วยไปอยู่กับอัวเถอะ
ไปเอาไปได้แล้ว ไปเถอะเอาไปเลย
ไปเผื่ออัวจะมีลูกอิสาขึ้นมาบ้างนะไปนะ
ไปเลย แก ไป ฉันเกลียดแกแล้วจะไม่เอาแกไว้แล้วไป
ไปอยู่กับอัวนะไปนะอย่าดื้อนะไปอยู่กับอัวนะ
เออ
ไปนะ
โอ้ ลุกขึ้น
นะ ไปอยู่กับอัวนะ
ไปเลย
เออนะ
ฉันไม่เอาแกแล้วไปเอาไปเอาไป
ไปอยู่กับอัวนะ นะ
ไปไป
ไป
ไม่เอาปล่อยยายอย่า
อะไรอ่ะ โอ้ย อาหมวยเป็นบ้าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยหลานลือเนี่ยดื้อชะมัดเลยอ่ะว่าไม่ยุ่งเลยลือเลี้ยงเองเหอะ
เฮียกลับมาก่อนเฮีย คอยเดี๋ยวคอยเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปเฮีย จบกัน เด็กโง่เอ้ย โง่อย่างนี้นะ นางปี ทำไมเองถึงได้ดื้ออย่างนี้นะคะไม่ดื้ออย่างนี้ทำไมเหรอยังอยากอยู่กับฉันตรงนี้ตรงไหนดีตรงไหนเหรอหาคนดีๆทำไมถึงไม่อยากอยู่
ปีรู้ว่าปีมันนิสัยไม่ดี ยายจะดุจะตีปียังไงก็ได้แต่ยายอย่าทิ้งปีนะปีอยากอยู่กับยาย ยาย
อยากอยู่ยังไง ทำไมอยากอยู่กับข้านักเหรอ หาคนดีๆทำไมไม่อยากอยู่เหรอทำไมไม่อยากอยู่ อดมื้อกินมื้อมันมีความสุขตรงไหนเหรอไอ้บ้านสับปะรังเคมันมีดีอะไรถึงอยากอยู่นะอยากอยู่นะเหรอ
มีพระคุณของยายไงล่ะจ๊ะ คุณมนให้ข้าวเรากินแค่มื้อเดียว ยายยังสอนให้ปีกตัญญูต่อเขาเลย แล้วทำไม ยายไม่ให้ปีอยู่ดูแลยายล่ะจ๊ะ ยายเลี้ยงปีมาตั้งแต่แบบเบาะไม่ใช่เหรอ
เอ็งนี่มันเหลือเกิน ยายยอมแพ้แล้วลูก
ยาย
ลูกเอ้ย ยายมันอับจนนะลูกนะ แล้วไม่รู้ว่ายายนี่ จะตายวันตายพรุ่งเมื่อไหร่
ไม่เอาอะยายยายอย่าพูดเรื่องตายนะจ๊ะยายต้องสัญญากับปีว่ายายจะอยู่กับปีไปนานๆพอปีโตขึ้นปีจะทำงานหาเลี้ยงยายเองนะจ๊ะ ยาย
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบ